กับข้าวมื้อนี้นะคะ
ไปหน้าวัดมา
ไปหน้าวัดมา ก็เลยได้ปลามานะคะ ไปลักปลาวัดโอ้ยบ่แม่นไปตลาด มีไข่พร้อมนะคะหนึ่งปลาค่ะ ก็เลยว่าสิหมกแล้วก็ สิตำแจ่ว ตำแจ่วนะคะตำแจ่ว ลวกผัก แล้วก็หมกเห็ดนี่แหละเอ้า กับข้าวมื้อนี้นะคะ
แซบอีสานเป็นภัตตาคารเฮือน
สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกันกับวิสุพิตาอีกแล้วนะคะกับรายการแซ่บแบบอีสานสไตล์สาวิสุพิตรานะคะมื้อนี้สิมานำเสนอให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะคะกับเมนูหนึ่งปลาตำแจ่วค่ะพี่น้องนะคะมากับหลานไส้ค่ะพี่น้องน้องพอตเตอร์สวัสดีครับ นี่ ยิ้มหวานแน่เนาะลูกไส้ข่อยนะคะอ่ะ มื้อนี้นะคะสิตำแจ่วให้พี่น้องเบิ่งว่าสูตรสุพิตราสาวหมอลำสิเป็นจังใดไปเบิ่งกันค่ะ พี่น้องคะ เสื้อสวยบ่คะ เสื้อ60 ปีนะคะวิถีนกน้อยนะคะโดนละค่ะตอนนี้60 น่าจะ61 62แล้วนะคะสำหรับ วิถีนกน้อยนะคะ อย่าลืมตัวช่วยดีๆของเราค่ะ นี่อ่ะ แล้วก็เฮากับสิมาตำนะคะ ตำแจ่ว อันดับแรกเฮาต้องใส่อันนี้ซะก่อน ใส่ผักพริกซะก่อนใส่มือจับโดด บ่รู้ว่าอันใดก่อนอันใดหลังนะคะ เอาตาม ที่เฮาถนัดก็แล้วกันนะคะ วิกสิตำบักพริกก่อน ขั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ
น้ำพริก เสียงต่ำจนทุ่ง
แหล่ๆเนี่ยจักหน่อยนะคะ ตำทีแถว ตำแต่ละเที่ยนี่ข้างบ้านสองข้อแซวเลยเด้เนี่ย <laughs> เพราะว่า มีไทยเฮียนี่นะคะกินดูก็มู ตำอยู่โปกๆอยู่ เราต้องตำละเอียดแน่จังหน่อยเพราะว่า มันสิได้จุยนะคะ หรือว่าคุย แล้วก็สิใส่ อันนี้เข้าไป หอมกับกระเทียมนะคะ เฮ็ดกับข้าวเป็นน้ำ อยู่น้ำแม่นกนะคะ แต่ว่าแม่ส่วนมากบ่ค่อยเฮ็ดกับข้าวปานใด มากินอันแรกที่แม่เราเฮ็ดให้กินก็คือ ป่นไก่ หรือว่าก้อยไก่ ก็สิประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราก็ ตำบักเขือเลนที่ว่า เราคั่วแล้วนะคะบางพื้นที่ก็ใส่จี้เอานะคะ แต่ว่าวิใส่ขั่วเพราะว่า บ่มีอันนี้ อุ้ย เราต้องเน้นเอาเพราะว่าตำบ่ได้ เนกเอาว่ามันเน้นเนกเอา ถ้าตำก็จริงจังอะ มาเบิ่งมาเบิ่ง เนี่ย เนกเอา ไม่ต้องเนกเอา คือบักเขือเลียนนี่มันจะให้รสส้มแล้วก็นัวนะคะ นัวนะคะ มันเป็นอุบัติเหตุค่ะ ระวังตาด้วยนะคะ ผู้ขานี่ละวะผู้ถือกล่องพร้อม นะคะ เพราะว่า พี่นางเป็นคนมากินบักเขือเลนนะคะ เนี่ย ก็สิได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปขั้นตอนของเฮา ใส่ผงนัวค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหลาย <coughs> ปาดเบิ่งแน่ เทจนเต็มกระปุกเหลือซ้ำนี่แหละเฮ็ดกินตลอด มาโพดมาโพดแท้ โอ้สิใส่เบอร์นี้ก็สิบ่คือเดี๋ยวก็สิว่าให้อีก หน่อยใส่หน่อยมันก็สิบ่แซ่บ มาขวดยากแท้ ซ้ำนี่บ่แมวเนาะ ใส่ลวก ใส่แล้วเราใส่น้ำปลา จักสิเป็นโรคไตหรือสิเป็นโรคหยังนะคะ เราบ่ต้องเติม นั่นหลายนะคะ เพราะว่าบักเขือเลนมันให้ความสมแล้วนะคะ ยังบ่ทันได้ใส่ อันนี้เดี๋ยวลองซิมก่อนนะคะ ใส่ปลาแดกค่ะ 1 2 3ปลาแดกต้ม คันแม่นปลาแดกตาแหกหรือว่าปลาแดกอยู่วงนี่ บ่ต้องห่วงพี่น้องเฮ็ดหยังก็แซ่บ ซิมอีกก่อน เดี๋ยวนะคะ ต้องใส่ น้ำปลาอีกจักหน่อยเนาะ มันบ่นัวปานใด เพราะว่าปลาแดกมันเป็นปลาแดกผสมตำบักหุ่ง ได้แล้ว เอาอยู่ใส่ถ้วยเก่านะคะ มาเบิงมาเบิง มาทางพี่ค่ะ ซื้อกินนะคะ ส่วนมาก สิบ่ค่อยถืกใจปานใด คันเราตำกินเองสิแซ่บ นึ่งปลา แซ่บแล้วนะคะ เป็นจั่งใดคะ ซิม โอ้ มีฮอดข้าวเหนียว จ้ำเบะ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  ต้องเดี๋ยว ต้องให้ผู้ซิมนะคะ เป็นยังไงคะผ่านบ่
แซ่บแซ่บ
โอ้ บ่แซ่บลองเบิ่งติบ่แซ่บบ่เฮ็ดให้กินนะคะ นี่นะคะ หน้าตาแจ่วของเฮานะคะ เป็นตาได้ผัวบ่ <laughs> ปอง ร้อยนะคะ เอากระจัดจานเรียบร้อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟแจ่วค่ะ ลวกผักทั้งผักสดผักลวกนะคะ นึ่งปลาค่อนะคะ เน้นๆ เสิร์ฟด้วย หมกเห็ดนะคะ หมกเห็ดโคนน้อยนะคะ ว้าวหมกเห็ดใส่ไข่ ซิมแล้ว มีคนซิมให้แล้วบอกว่าสุดยอดนะคะ รอสมาชิกเรามากินกันนะคะ เมนู นึ่งปลาตำแจ่วลวกผักหมกเห็ดค่ะพี่น้อง